เคล็ดลับในการเล่นบาคาร่า 12 วิธีที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ ถ้าคุณเล่นยังไงก็เสีย เล่นเองก็แพ้ ตามสูตรก็เสียนะครับ อยากตามทุนคืน ผมแนะนำให้คุณดูวิธีนี้เข้ามาศึกษาในกลุ่มนะครับ เข้าฟรีได้เลยนะครับ มาดูวิธีนี้ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ การปรับพื้นฐานบาคาร่าเนี่ยก็สำคัญนะครับ ทุกอย่างที่ผมเขียนนะครับ บทความทุกอย่างที่ผมเขียน คุณสามารถนำไปปรับใช้นำไปเล่นเอง เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าทำยังไงว่าเล่นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องดูนะครับ คือการเลือกห้องนะครับ สิ่งที่คุณต้องดูคือการเลือกห้อง คุณอยากเล่นเขาไพ่แบบไหน อยากตามแบบไหน อยากทำเงินแต่ละห้องยังไงนะครับ ต้องเลือกให้ดีนะครับ ต้องเลือกให้เป็น ความมั่นใจในการเล่นบาคาร่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเล่นตามเพื่อน บางคนเล่นตามเพื่อน เห็นเพื่อนได้ก็เล่นตาม สุดท้ายก็เสียนะครับ เพราะไม่มีประสบการณ์ ไม่มีเทคนิค ไม่ได้วางแผนในการเดินเงินนะครับ ไม่ว่าคุณทุนเยอะทุนน้อย คุณก็สามารถเสียหมดได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้วางแผนนะครับเกมนี้ผมกดไปที่ player นะครับ ผมกดไปที่ player 2,000นะฮะนี่นะครับ9แต้มนะครับ เมื่อคุณมีความมั่นใจนะครับในการเล่นบาคาร่าคุณจะสามารถทำกำไรกับมันได้ง่ายมากนะครับ เขาไพ่พื้นฐานที่คุณต้องรู้นะครับ คือเขาไพ่ Big Rose นะครับ ทุกอย่างเขาไพ่ทุกอย่างนะครับ ผมมีสอนทั้งหมดในกลุ่มนะครับ คุณเข้ามาศึกษาได้เลยนะครับ ผมเปิดให้ศึกษาฟรีนะครับในกลุ่มนะ เปิดให้ศึกษาฟรีเลยในกลุ่มนะครับ ได้กำไรเกมแรกมาแล้ว 2,000นะครับได้กำไรเกมแรกมาแล้ว 2,000นะครับเขาไพ่ง่าย ๆ แต่ละห้องนะครับ คุณสามารถเลือกเล่นเองได้เลย แต่ว่าต้องวางแผนในการเดินเงินนะครับ ไม่มีใครที่สามารถเล่นชนะเกมที่ 1 ได้ตลอดนะครับ ผมย้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนดีๆนะ วางแผนดีๆ เกมต่อไปฮะ เกมต่อไปผมจะเล่นไปที่ Banker นะ เล่นไปที่ Banker 2,000นะครับ ทุนเยอะทุนน้อย มันสำคัญไหมสำคัญทั้งหมดครับ ถ้าคุณทุนเยอะคุณก็มีสายพานในการแก้มือได้เยอะ แต่ถ้าคุณทุนน้อยนะครับ คุณก็ต้องวางแผนดีๆว่าคุณจะทบได้กี่เกม จะเล่นได้กี่เกม แต่ถ้าไม่มีประสบการณ์ในการเล่น เข้ามาเล่นตามเพื่อนเล่นเพื่อเอาสนุกนะครับ ผมไม่แนะนำนะ เพราะทุกอย่างนะครับในการเล่นบาคาร่านะครับ ความเสี่ยงนะครับ100%นะครับ ความเสี่ยง 100%นะ เห็นไหมครับ เกมนี้ครับ Banker ครับ ผม 8 แต้ม เมื่อคุณมีความมั่นใจในการเล่นบาคาร่าคุณก็สามารถทำกำไรได้ง่ายครับหนึ่งวันคุณจะเล่นกี่รอบอันนี้เรื่องคุณแล้ว ผมบอกเทคนิคทุกอย่างที่ผมเท่าที่ผมจะบอกได้ในกลุ่มแล้ว คุณก็มาศึกษาเองได้เลยนะครับ เกมนี้ผมชนะนะครับ8แต้มได้กำไรมาเกือบ 4,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเกมต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูเกมต่อไปนะฮะเขาให้ง่ายๆเห็นไหมครับ นี่คือ basic พื้นฐานเลยที่คุณต้องรู้นะ ถ้าคุณไม่รู้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องเล่นดีกว่า ไปที่ player ครับ ไปที่ player 2,000 นะครับ เล่นง่ายๆครับ แต่ละรอบแต่ละวันเนี่ยผมจะเล่นแค่ไม่เกิน 2-3 เกมนะครับ ถ้าชนะก็คือหยุด ถ้าชนะก็คือพอครับ คุณจะเล่นกี่รอบก็ได้ต่อวันนะครับ แต่ถ้าคุณพอใจในกำไรที่คุณได้แล้ว ผมแนะนำให้หยุดนะครับ ผมแนะนำให้หยุดนะ1เดือนคุณจะเล่นหลักร้อยหลักพัน อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ คุณต้องการกำไรเท่าไหร่แต่ละเดือนก็ไปดูกันเองนะครับ เพราะผมบอกแล้ว ผมบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับในกลุ่มเห็นไหมครับ6แต้มครับได้กำไรมา 2,000นะครับ แค่นี้เองครับการเล่นบาคาร่า ถ้าต้องการเข้ากลุ่มอยากศึกษานะครับ ได้กำไรมา 6,000 ไม่เกิน 5 นาทีครับในการเล่นบาคาร่าต้องศึกษาวิธีการเล่นต่างๆ ในกลุ่มหมดเลยเลยฮะถ้าคุณอยากตามผมในกลุ่มเข้ามาตามได้เลยครับ ผมเปิดแนะนำเทคนิคสอนเทคนิคฟรีทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาศึกษาได้เลยครับ ถ้าต้องการสมัครหรือต้องการตามนะฮะในกลุ่มกดได้เลยครับลิงก์สมัครด้านล่างครับ